สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะผมก็เลยทำซุปมิโซ ง่ายๆนะคะ ใส่ เครื่องปรุงสำเร็จซอง แล้วก็เติมเต้าหู้ ไข่นะคะ เต้าหู้กับไข่ นี่ละอร่อยนะคะ จะให้ดูนะคะว่าที่โบซื้อมามันเป็นอย่างไร นี่นะคะ จะเป็นซองแบบนี้ เขาก็จะมี หลากหลายนะคะ อันนี้จะเป็น ถั่ว fried bean curd นะคะ ถั่วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แล้วมีอีกเดี๋ยว เออเมื่อกี้โบทิ้งไปแล้วอ่ะ อ่าไป ดูตรงนี้เป็นถังรีไซเคิลนะ ไม่ใช่ถังขยะ มันก็เหมือนถังขยะแหละ อ่า นี่คือ green onion นะคะ เป็น หัวหอม ไม่ใช่หัวหอมเลย green onion ก็คือต้นหอมนะคะ มันจะเป็นแห้งๆมานะคะ แล้วก็แล้วมันมีอีกนะพวกก็ซื้อมา ก็ก็กินไปหมดไป สองสามซองแล้วล่ะ ในซองใหญ่ก็จะมีซองเล็กๆอยู่ประมาณ หกซองมั้ง ถ้ามันมันมีมันจะมีเป็น เป็นคู่นะ ก็คือหกคู่โดยประมาณนะมันจำไม่ได้ แล้วก็ตัด ถ้าจะทำเป็นชามก็ตัด ตัดเป็นชามๆมันจะใส่คู่กันเนี่ยก็มีวิธีนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะทำในหม้อ แล้วก็บางครั้งก็ ทำใส่เวลาทำต้มจืดอ่ะ ก็ ง่ายดีก็ใส่ ไอ้เครื่องสำเร็จนี่แหละ ก็ไม่ต้องปรุงมากอร่อยเลยนะคะ กินเปล่าๆไม่ต้องกินกับข้าวก็ได้ แค่นี้ก็อิ่มแล้วเพราะมันมีทั้งเต้าหู้มีทั้งไข่เลยนะคะ โอเค สำหรับ แม่บ้านสำเร็จรูปอย่างป้าโอ๊ตที่ทำกับข้าวไม่เก่งแต่ต้องทำนะคะ ไม่งั้นก็อด เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ